แล้วผมก็จะตักขึ้นเลยนะครับปิดแก๊สแล้วก็ตักขึ้นเลย ให้มันสะเด็ดน้ำมันนิดนึงนะ น้ำจิ้มราดเลยครับ หอมมาก สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบเช่นเคยกับบ้านน้ำยำสร้างอาชีพนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนทำไส้กรอกเฟรนช์ฟรายกันครับก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะในส่วนของการเลือกไส้กรอกครับผมก็ใช้เป็นไส้กรอกธรรมดานะครับเพื่อนๆที่ไม่ใช่ไส้กรอกลมควันนะครับ ถ้าไส้กรอกพวกนั้นทอดแล้วมันจะไม่กรอบนะครับเป็นไส้กรอกแบบนี้นะ แล้วก็มีพลาสติกหุ้มนิดนึงนะครับเราก็จะเอาไส้กรอกเทลงนี้เลยครับ แล้วก็เราก็แกะพลาสติกออกก่อนครับ นะครับพอแกะมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะเราก็จะมาหั่นไส้กรอกกันเลยครับ เวลาใช้เนี่ยครับที่หั่นเนี่ยจะใช้เป็นมีดธรรมดาก็ได้หรือว่าจะใช้แบบหยักๆอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าหยักๆเนี่ยแนะนำให้เพื่อนๆซื้อแบบยาวๆหน่อยนะเพราะว่ามันจะหั่นง่ายนะครับอันนี้ซื้อมาพอดีกันเนี่ยเวลาหั่นเนี่ยมันอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ หั่นครึ่งก่อนนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นอีก2ส่วน อย่างนี้นะ หรือว่านะครับใครจะหั่นมากกว่านี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะหั่นให้ดู มันก็จะเล็กลงนะครับแล้วก็จะทำให้ กรอบมากขึ้นนะครับ อย่างนี้ครับ อย่างนี้ก็สวยนะ เพื่อนๆก็ลองไปเลือกกันนะครับว่าจะหั่นแบบไหน เนี่ยครับ ก็จะได้เส้นเล็กลงนะครับ อันแรกนะครับมันจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับ แต่ผมว่าอย่างนี้ก็ดีนะครับเหมือนเฟรนช์ฟรายดีแล้วก็ได้หลายชิ้นนะครับ เราก็จะมาหั่นให้หมดเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะเราก็หั่นนะครับหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้ สวยงามไหม เส้นกำลังดีเลยนะครับไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไปแต่ว่าถ้าใครอยากให้เล็กกว่านี้ก็หั่นได้นะแต่ผมว่าประมาณนี้กำลังสวยครับทอดกำลังกรอบเลยนะครับทีนี้ผมก็จะเอาไปทอดในน้ำมันปานกลางนะครับค่อนข้างอ่อนกันนะครับ เราก็ตั้งไฟนะครับน้ำมันเดือดปานกลางนะอย่าให้เดือดจัดนะครับแล้วก็เอาลงไปทอดเลย คอยคนมานิดนึงนะ อย่าให้มันติดกันนะครับหรือว่าอย่าให้มันอยู่ก้นกระทะนะเพราะว่าเดี๋ยวชิ้นไหนที่มันอยู่ตรงก้นกระทะเนี่ย มันจะ ไหม้ได้นะครับ ระหว่างรอทอดนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปทำน้ำจิ้มรอกันครับ นะครับเราก็เอาพริกแห้งนะครับลงมาคั่ว เพื่อให้มันหอมๆเลยนะเพราะว่าน้ำจิ้มเนี่ยต้องใช้พริกแห้งนะครับต้องคั่วถ้าไม่คั่วไม่หอมนะครับน้ำจิ้มจะไม่อร่อยนะ พอคั่วจนแห้งแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ ทีนี้ก็ปิดแก๊สครับแล้วเราก็จะเอาพริกขั่วนะครับไปบดกันเลยครับ เราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันครับนำน้ำใส่เลยครับ น้ำกระเทียมดองครับ น้ำตาลทรายแดงครับ น้ำตาลปี๊บครับ แล้วก็น้ำมะขามเปียกครับใส่ทั้งหมดเลย แล้วก็เกลือป่นครับ เคี่ยวด้วยไฟปานกลางนะเพื่อนๆอย่าใช้ไฟแรงไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก้นหม้อเนี่ยมันจะไหม้ได้ พอเริ่มเดือดนะครับเราก็ใส่พริกลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำแป้งมันครับ น้ำแป้งมันเนี่ยเราจะทำให้น้ำจิ้มมันมีความเหนียวข้นนะครับ ใส่สักนิดนึงนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะ แล้วก็นำพริกแห้งครับโรย หน้าตาก็จะประมาณนี้นะ น้ำจิ้มลูกชิ้นของเรานะครับสันสวยงามมากเลยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะเอาไปราดในไส้กรอกกันเลยครับ อันนี้นะครับพอมันเริ่มกรอบแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาตักพักไว้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ2รอบนะเพื่อนๆอันแรกก็คือเราจะเทสดูว่าถ้าทอดรอบเดียวเนี่ยนะครับมันจะกรอบขนาดไหนนะครับแล้วก็ทอด2รอบเนี่ยมันจะกรอบขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นอันนี้เดี๋ยวผมจะทอด2รอบนะเอาขึ้นก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปพักให้มันเย็นนะครับส่วนอันเนี้ยผมจะทอดรอบเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวจะดูว่าระหว่างรอบเดียวกับ2รอบเนี่ยมันมีความแตกต่างยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เอามาพักให้มันสะเด็ดน้ำมันในถาดแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะรอให้ ไส้กรอกนะครับที่ผมเอาขึ้นรอบแรกเนี่ยนะครับรอให้มันเย็นนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามาทอดอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันนะครับว่าแบบไหนมันจะดีกว่ากันนะครับ เราก็จะมาทอดอีกรอบนึงนะครับ ในส่วนของไส้กรอกที่เรานำมาพักไว้นะครับอันนี้นะครับเราก็จะมาทอดเป็นรอบสองกันครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราต้อง ดูดีๆนะครับ เพราะว่ามันจะสุกเร็วนะเพื่อนๆ ไฟอย่าให้แรงไปนะครับให้แรงปานกลางนะ พอรู้สึกว่ามันกรอบหมดแล้วนะครับเราก็จะเอาตักขึ้นกันเลยนะครับ อันนี้นะครับเราก็ทอดเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำน้ำจิ้มเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเทสกันว่า ระหว่างนะครับไส้กรอกที่ทอดรอบเดียวกับทอด2รอบอันไหนมันจะอร่อยกว่ากันนะครับแล้วก็อันไหนรสชาติจะดีกว่ากันนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจาก นี่ก่อน ทอด2รอบนะครับ สังเกตว่ามันจะมีความเกรียมกว่านะ แล้วก็ไม่อมน้ำมันนะครับแล้วก็แห้งหมดเลยนะครับ ลองเทสดูนะครับ ก็อร่อยนะครับ มีความกรอบมากเดี๋ยวชิมนี้ดูเล็กๆแห้งๆ ในส่วนของชิ้นเล็กอะครับ มันจะเหมือนเฟรนช์ฟรายมากกว่าเพราะว่ามันจะกรอบมากกว่านะครับ ถือว่าอร่อยเลย เดี๋ยวเราจะมาดูฝั่งนี้กันบ้าง ฝั่งนี้นะครับทอดแบบ รอบเดียวนะครับ ฝั่งนี้จะมีความนุ่มกว่านะครับมีความกรอบนอกแล้วก็นุ่มข้างในนะครับ แล้วก็ น้ำมันนะครับรู้สึกว่าไม่อมน้ำมันเหมือนกันนะ ทั้งรอบเดียวกับสองรอบนะครับไม่อมน้ำมันเลยนะครับ แต่ว่านะครับเวลาเราทอดขายเนี่ยผมว่านะในเมื่อมันไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆทอดรอบเดียวดีกว่าเพราะว่าเราทอดรอบเดียวเนี่ยนะครับมันจะได้ไม่เสียเวลาด้วยนะถ้าทอด2รอบเนี่ยผมว่ามันจะเสียเวลานะครับเพราะว่ารสชาติมันไม่แตกต่างอะไรกันเลยนะครับแล้วก็รอบเดียวผมว่ามันมีความนุ่มในนะคนน่าชอบมากกว่านะครับอันนี้มันจะดูแห้งๆไป บางคนเขาก็ไม่น่าชอบนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาเอาลองใส่ถ้วยกันนะครับเพื่อวางขายกันนะครับ ถ้วยขนาดนี้ก็ได้ หรือใครจะใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ ราคาก็ลองตั้งดูนะ15 บาท20 บาทนะครับ นี่ครับหรือถ้าอยู่ในที่แพงๆก็25 บาทก็ได้นะครับแต่ว่าถ้ากรณีใครอยู่ตามตลาดต่างจังหวัดนะครับก็ ผมว่านะ10 บาท15 บาทกำลังดีนะครับแต่ว่าถ้ากรุงเทพเนี่ย20 25นะครับกำลังดีนะครับ เนี่ยประมาณเนี้ย เราจะมาลองราดน้ำจิ้มกันนะน้ำจิ้มมีความเหนียวมากครับดูดิ สีสันสวยงามมากแล้วก็มีความหอมของพริกแห้งมาก น่ารับประทานน่ารับประทาน จัดอีกสักจานหนึ่งครับ แล้วก็ น้ำจิ้มราดเลยครับ หอมมาก เป็นไงครับ น่ากินไหมน่ารับประทานไหม โอเคนะก็ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมลองเอาเทคนิคนี้ไปลองใช้กันดูนะครับก็ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ